สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ จะมาทำ modify Gundam babatos HG นะครับ ตัวไหนเราไปดูกัน นี่ตัวนี้นะครับ Gundam
มือ
babatos HG ตอนนี้กำลัง modify อยู่
มือมือ
ก็ตัดประกอบเสร็จแล้วตัดเส้นเรียบร้อย ติดสติ๊กเกอร์เรียบร้อย ก็มา modify มาตัดเอามาเดินลาย มาเดินลายเพิ่ม แล้วก็แปะ แปะชิ้นส่วนเพิ่มนิดหน่อยก็
ว้าว
ทำตามใจตัวเองนะครับ อยากให้เป็นรูปแบบไหน สวยแบบไหนก็ทำตามใจตัวเอง
มันเละ
นะครับ เดินเส้นเดินลายชิ้นแต่ละชิ้นส่วน นี่ตัวโตอันนี้ตัวใน HG นะครับ HG ก็ยังทำไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวเราทำเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวเต็มอีกทีนะครับ Gundam babatos ตัวนี้สวยครับสวย ถ้าต่อดิบก็สวยนะ แต่อันนี้ผมมาเดินลายเพิ่ม ตัดเส้นเพิ่ม แล้วก็มาเอาติดชิ้นส่วนเล็กๆเพิ่ม นี่ครับชิ้นส่วนเล็กๆเอามาติดเพิ่ม เห็นไหมเห็นไหมกล้องเห็น นี่ครับเอามาติดเพิ่ม กล้องโฟกัสเห็นไหมเนี่ย นี่ครับชิ้นส่วนชิ้นเล็ก ครับเดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วจะมารีวิวตัวเต็มๆที่ทำเสร็จแล้วอีกทีนะครับ ครับผม สวัสดีครับ